แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์พากย์เสียง YouTube ความยาว หนึ่งพันสี่ร้อย คำเกี่ยวกับ รถไฟ Bangkok Korat HyperJet สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยเหมาะสำหรับช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดศักราชใหม่ของการเดินทางด้วยระบบรางความเร็วสูงแบบไฮเปอร์เจ็ตกับเส้นทางที่หลายคนรอคอยมากที่สุด กรุงเทพมหานครโคราช หรือ Bangkok Korat HyperJet Train สองพันยี่สิบห้า เส้นทางที่เชื่อมเมืองหลวงแห่งอนาคตกับประตูสู่อีสาน ด้วยเทคโนโลยีแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความเร็วสูงสุด เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงใช้เวลาเดินทางเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นจากกรุงเทพมหานครถึงโคราช เปลี่ยนการเดินทางที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง ให้กลายเป็นเรื่องของนาที รถไฟ Bangkok Korat HyperJet สองพันยี่สิบห้า เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างสำนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท กับกลุ่มพันธมิตรจากญี่ปุ่นเยอรมนีและจีนโดยออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย คนต่อเที่ยวภายในโครงสร้างแคปซูลสุญญากาศบนรางแม่เหล็กลอยตัวที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก เทคโนโลยีหลักของระบบไฮเปอร์เจ็ตนี้คือเทคโนโลยี Maglev Vacuum หรือระบบแม่เหล็กไฟฟ้าลอยตัวภายในท่อสุญญากาศ ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศและแรงเสียดทานจากรางรถไฟได้เกือบทั้งหมด ทำให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงมากโดยใช้พลังงานน้อยกว่าเครื่องบินถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์และมีเสียงรบกวนต่ำกว่า สามสิบ เดซิเบล ซึ่งถือว่าเงียบจนแทบไม่รู้สึกว่ากำลังเคลื่อนที่ เส้นทางของรถไฟไฮเปอร์เจ็ตสายกรุงเทพมหานครโคราชเริ่มต้นจากสถานีต้นทางที่ ศูนย์กลางคมนาคมบางซื่อ ซึ่งได้ถูกปรับปรุงใหม่ให้เป็นศูนย์กลางไฮเปอร์เจ็ตฮับพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกระดับสากล มีทั้งห้องรับรองอัจฉริยะ เอ ไอ ลาว ระบบเช็คอินแบบไร้สัมผัสและระบบตรวจความปลอดภัยด้วยปัญญาประดิษฐ์เต็มรูปแบบ เมื่อรถไฟออกจากสถานีบางซื่อแคปซูลไฮเปอร์เจ็ตจะถูกเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง สอง นาทีผ่านอุโมงค์สุญญากาศใต้ดินลึกกว่า สี่สิบ เมตรวิ่งผ่านสถานีระหว่างทางที่สำคัญ สาม แห่งได้แก่สถานีปากช่อง สถานีสีคิ้วและปลายทางที่สถานีโคราชซิตี้ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางตัวเมืองนครราชสีมา ใกล้แหล่งชุมชนห้างสรรพสินค้าและสถานที่ราชการต่างๆ ภายในขบวนรถไฟมีการแบ่งที่นั่งออกเป็น สาม ชั้นได้แก่ชั้น Hyperlux Hyperplus และ HyperEco โดยทุกชั้นได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายตามมาตรฐานรถไฟชั้นหนึ่งของยุโรป ชั้น Hyperlux คือสุดยอดแห่งความหรูหราสำหรับนักธุรกิจหรือผู้ที่ต้องการประสบการณ์พรีเมียม มีเก้าอี้หนังแท้ปรับนอนเต็มที่ พร้อมหน้าจอ แปด เค ส่วนตัวระบบ เอ อาร์ บนกระจกและบริการอาหารระดับเชฟมิชลินแบบเสิร์ฟถึงที่ ชั้น Hyper Plus เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับนักเดินทางทั่วไป ที่ต้องการความสะดวกสบายในราคาที่สมเหตุสมผล พร้อมบริการ Wi-Fi ความเร็วสูงที่ชาร์จไร้สายและที่วางสัมภาระแบบอัจฉริยะ ส่วนชั้น Hyper Eco เน้นกลุ่มผู้โดยสารทั่วไปนักเรียนนักศึกษา และผู้ที่เดินทางประจำด้วยราคาตั๋วที่เข้าถึงง่ายเริ่มต้นเพียง สองร้อยแปดสิบ บาทต่อเที่ยวให้ทุกคนสามารถสัมผัสกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้ นอกจากนี้รถไฟยังติดตั้งระบบ เอ ไอ Train Assistant ที่ให้บริการผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ทั้งด้านข้อมูลเส้นทางอาหารความบันเทิง หรือแม้กระทั่งแปลภาษาผ่านหน้าจอส่วนตัวในแต่ละที่นั่ง อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือระบบความปลอดภัยแบบ Triple Redundant Safety Core ซึ่งถูกออกแบบให้สามารถหยุดฉุกเฉินได้ภายใน สิบ วินาทีในกรณีฉุกเฉินระบบนี้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ และเซ็นเซอร์กว่า หกพัน จุดทั่วแคปซูลและรางทำให้การเดินทางปลอดภัยสูงสุดแม้ในสภาพแวดล้อมสุญญากาศ ด้านการเชื่อมต่อรถไฟไฮเปอร์เจ็ทสายนี้สามารถเชื่อมต่อกับระบบรางอื่น ๆ ได้อย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส รถไฟความเร็วสูงสายอีสานหนองคาย รวมไปถึงบริการรถรับส่ง อี วี Shuttle Bus จากสถานีไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆ ระยะเวลาการให้บริการของขบวน Bangkok Korat HyperJet เริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกา ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา มีความถี่เฉลี่ยทุก ยี่สิบ นาทีในช่วงเร่งด่วนและทุก สี่สิบ นาทีในช่วงเวลาปกติโดยในอนาคตจะมีการเพิ่มขบวนรองรับผู้โดยสารมากขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่เศรษฐกิจโครงการนี้ถือเป็นตัวเร่งสำคัญที่ช่วยเชื่อมโยงพื้นที่อีสานเข้ากับกรุงเทพมหานคร และเมืองเศรษฐกิจอื่น ๆ ทำให้เกิดการลงทุนใหม่ ๆ ในโคราชไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสถาบันการศึกษาและธุรกิจท่องเที่ยวสร้างงานหลายหมื่นตำแหน่งให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายใต้นโยบาย Thailand HyperConnect สองพันสามสิบ รัฐบาลไทยมีแผนจะขยายเครือข่ายไฮเปอร์เจ็ทไปยังหัวเมืองหลักอื่น ๆ เช่นอุดรธานี ขอนแก่นเชียงใหม่หาดใหญ่ภูเก็ตและระยอง โดยคาดว่าจะครอบคลุมทั้งประเทศภายในปี สองพันสามสิบห้า ซึ่งจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการคมนาคมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงตอบรับจากผู้โดยสารที่ได้ทดลองใช้รถไฟสายนี้ต่างยกย่องว่า เป็นการเดินทางที่เร็วที่สุดที่เคยมีมาในประเทศไทย มีความปลอดภัยสูงสะดวกสบายและตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่อย่างแท้จริง หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนกำลังบินอยู่ในเครื่องบินเจ็ตชั้นธุรกิจ แต่ไม่มีความวุ่นวายหรือเสียงรบกวนเลยแม้แต่น้อย Bangkok Korat HyperJet สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่การเดินทางระหว่างสองเมือง แต่คือการเปิดประตูแห่งอนาคตให้กับประเทศไทย เป็นสัญลักษณ์ของพลังความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะก้าวสู่อนาคตด้วยเทคโนโลยีอันล้ำหน้า นี่คือยุคใหม่ของการเดินทางที่ความเร็วไม่ได้หมายถึงแค่การถึงจุดหมายเร็วขึ้น แต่หมายถึงการเชื่อมโยงชีวิตโอกาสและอนาคตเข้าด้วยกันบนรางแห่งความหวัง หากคุณยังไม่เคยสัมผัสรถไฟแห่งอนาคตแบบนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะลองเปิดประสบการณ์กับ Bangkok Korat HyperJet สองพันยี่สิบห้า แล้วคุณจะเข้าใจว่าอนาคตอยู่ใกล้แค่เอื้อม